วันจันทร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2567 เวลา 10 นาฬิกา นายวุฒิชัยบุญผ่อง รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยนายสรณคมช่างวิทยาการ หัวหน้าฝ่ายบริหารจัดการน้ำ และนางสาวทิพย์ปันธาคนโทฉิมพลี หัวหน้าฝ่ายประมวลวิเคราะห์สถานการณ์น้ำ เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำ ในรูปแบบการประชุมทางไกล ผ่านระบบเครือข่ายวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีนายประกรณ์สุดสุนทร ผู้เชี่ยวชาญด้านที่ปรึกษาอุทกวิทยา กรมชลประทานเป็นประธาน ซึ่งในที่ประชุมได้มีการติดตามสถานการณ์น้ำทั่วประเทศ ทั้งนี้เพื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำในพื้นที่ต่อไป ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ 13 อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันจันทร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2567 เวลา 14 นาฬิกา นายวุฒิชัยบุญผ่อง รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยนางสาวสุธิดากังสนานนท์ หัวหน้าฝ่ายบริหารบุคคลและสวัสดิการ นางสาวณัฐธิชาโสพล เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินการสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคล เข้ารับราชการในกรมชลประทาน ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ทั้งนี้เพื่อให้การดำเนินการสอบแข่งขันเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ณ ห้องประชุมอาคาร 50 ปี เขื่อนแม่กลอง สำนักงานชลประทานที่ 13 อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพุธที่ 6 พฤศจิกายน 2567 เวลา 9:30 น.นายวุฒิชัยบุญผ่อง รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ประจำเขต 7 ครั้งที่ 5 ประจำปี 2567 ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting โดยร่วมพิจารณาเรื่องอุทธรณ์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นราชการ บริหารส่วนกลางที่มีที่ตั้งสำนักงานอยู่ในส่วนภูมิภาค ราชการบริหารส่วนภูมิภาค ที่อยู่ในเขตพื้นที่ของสำนักงานคลังเขต ซึ่งเป็นเรื่องที่มีแนวทางในการพิจารณาและมีวงเงินงบประมาณไม่เกินที่กำหนดไว้ ณ ห้องรองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพฤหัสบดีที่ 7 พฤศจิกายน 2567 เวลา 9:30 น.นางพลภาปัญญาพิมุข ผู้อำนวยการส่วนบริหารทั่วไป สำนักงานชลประทานที่ 13 มอบหมายให้นางสาวสุธิดากังสนานนท์ หัวหน้าฝ่ายบริหารบุคคลและสวัสดิการ และเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมคณะทำงานจัดทำแผนกลยุทธ์การพัฒนาคุณภาพชีวิตบุคลากรกรมชลประทาน ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีนางปรียาพรจันทโรภาส ผู้อำนวยการสำนักบริหารทรัพยากรบุคคลกรมชลประทานเป็นประธาน ทั้งนี้เพื่อให้การจัดทำแผนกลยุทธ์การพัฒนาคุณภาพชีวิตบุคลากรของกรมชลประทานประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและในแนวทางเดียวกัน ณ ห้องประชุมอาคาร 50 ปี เขื่อนแม่กลอง สำนักงานชลประทานที่ 13 อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันศุกร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2567 เวลา 8 นาฬิกา นายวุฒิชัยบุญผ่อง รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 เป็นประธานในการเปิดหีบสรรหาและเลือกตั้งคณะกรรมการดำเนินการ และผู้ตรวจสอบกิจการประจำปี 2568 หน่วยสรรหาที่ 13 โดยมีผู้มีสิทธิเลือกตั้งมาใช้สิทธิเลือกตั้งตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ซึ่งการจัดการเลือกตั้งในครั้งนี้ เพื่อให้ผู้สมัครที่ได้รับการคัดเลือกเข้าไปพัฒนาสหกรณ์ออมทรัพย์กรมชลประทานจำกัด และรักษาสิทธิผลประโยชน์ต่างๆ ให้กับสมาชิก ซึ่งผลการดำเนินการเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและโปร่งใส ณ สำนักงานชลประทานที่ 13 อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี